คนโบราณของเราเขียนไว้ในหนังสือว่า หนังสือโบราณว่า สาขาใหม่มีใบห่มกระตาง ห่มหนึ่งวิเศษแท่เง่าเงื่อมแม่นโพ สาขาใหม่มีใบกะยังต่าง ใบหนึ่งวิเศษแท่ถ้ำพระเจ้าอยู่ใน ใบลาน ใบลานเป็นใบไม้ที่ถูกเขียนจารึกบรรจุพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คนโบราณจึงบอกว่าสาขาใหม่มีใบกระหักต่างกันแล้ว ใบหนึ่งวิเศษแท้ถ้ำพระเจ้าอยู่ใน สาขาใหม่ ลำเดียวปล่องกระตาง ล่างหาเป็นพี่น้องใจเดี่ยวบ่คองกันก็มีได้ พวกเรามาอยู่ด้วยกันนี่หลายพันดวงใจก็มีจิตใจต่างกันไปบ้าง ตรงนี้แหละที่เราจะต้องใช้ เมตตาธรรมอย่างสูง พยายามมองกันในแง่ดีพูดจากันในถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน ประสานประโยชน์ก่อให้เกิดไมตรีรักใคร่ดูดดื่ม บางคนพูดอย่างไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าในเวลาเช่นนี้ถ้าจิตใจของท่านผู้ใด เผลอไม่ค่อยเข้าใจจะถูกมารสิง จะทำให้เพื่อนฝูงนี่พลอยเดือดร้อนไปด้วยต้องคอยดูคอยแลคอยบอกคอยสอนและก็ต้องคอยให้อภัยกันด้วย ดูให้ดีๆจึงมีคนไม่เหมือนกันแต่ก็พยายามให้มัน อยู่ในระดับพอที่จะอยู่ด้วยกันได้พูดกันรู้เรื่องโสตับพังมันเยยยุง พอที่จะรับฟังกันฟังคำสั่งสอนได้พูดกันรู้เรื่อง เพราะนั้นเรามามากๆจึงต้องเป็นห่วงสภาพเช่นนี้บ้านเมืองไม่เหมือนเก่าศาสนากำลังมีภัยอันตรายที่ลึกล้ำคุกคาม มากันมากๆท่านจึงให้เอาใบสุทธิมาโชว์เพื่อจะได้ตรวจว่าบวชมาถูกต้องจริงจังไหม เพราะว่าการห่มจีวรนอนในวัดโกนผมธรรมดานี่คนที่เคยบวชศึกมาแล้วก็ทำได้ถ้าไม่มีใครรู้ คนโบราณตั้งแต่สมัยอรรถกถาจารย์ท่านจึงแยกนักบวชออกมาเป็นสี่ประเภท บวชสี่ประเภทมีอะไรบ้าง ท่านบอกว่าพวกหนึ่ง อุปชีวิกาบวชมาเลี้ยงชีวิตมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อยู่บ้านอยู่ช่องหาอยู่หากินไม่คุ้มปากคุ้มท้องเลี้ยงตัวเองจะไม่ไหว เป็นผู้พ่ายแพ้ในสังคม บวชดีกว่าคนเขาได้สนับสนุนค้ำจุนได้อยู่ได้กินพอแล้วก็มาหลอกลวงสั่งสอนชาวบ้านผู้กราบไหว้หา เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลอะไรมาหลอกตนเองก็ไม่มีมงคลอยู่แล้ว อยู่ไปกินไปอย่างนี้บวชเลี้ยงชีวิต อีกพวกหนึ่งอุปกิริกาท่านว่าบวชมาเล่น บวชเล่นเล่นหัวหัว เห็นหมู่มาบวชก็ไปบวชแล้วหมู่ก็น่าไปคือสิมวนว่าสั่น ใครแน่อยู่หันกระได เพราะว่ามาถึงแล้วไปเจอหมู่ดีคณะดีกลายไปดีกับเพื่อนก็มี ครั้งแรกยังไม่มีศรัทธา แต่พอได้ยินได้ฟังมีหมู่ที่ดีคณะที่ดีรวมหมู่อยู่ใกล้กับบุคคลที่เป็นแหล่งความรู้ อยู่ใกล้กับแบบอย่างที่ดีที่งามจิตใจค่อยเปลี่ยนแปลงเกิดศรัทธาขึ้นมาใหม่ อย่างนี้ก็ยังพอจะเจริญ บวชเล่นๆกลายเป็นจริงก็มีขึ้น บางคนบวช แก้บนแต่ไม่สึกเลยตลอดชีวิตพอไปเห็นสิ่งที่ดีที่งาม ทีนี้บางพวกหนักกว่านั้นอุปทูสกาบวชมาประทุษร้ายศาสนา ธรรมวินเยธรรมมเถนโก เอาธรรมวินัยของท่านขโมยมาหาอยู่หากิน ทุกอย่างที่จะเอาได้กับสังคมผมอย่างนี้ จึงมีอาการเป็นห่วง ต่อมาพวกสุดท้ายอุปนิสรณา บวชมาเพื่อออกจากทุกข์ออกจากโทษจากกิเลสตัณหามุ่งมาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน พวกเราที่มาบวชเป็นขาวนี่ก็มีอยู่สี่ประเภทเหมือนกันอย่างนี้แหละ ก็คงจะมีประเภท แรกนี่คงไม่มากเท่าไหร่ อุปชีวิกาบวชมาเลี้ยงชีวิต ว่าไปบวชชีพราหมณ์น้ำเพลินก็น่าเธอสิได้มีของกินดีๆไง ย่ามตักอาหารเลือกอันก็คักแซ่บแท้ ได้แล้วก็ใบเขาหมุ่งไปนั่งใส่คักๆหอยทงพลาสติกอ่อนตอนใบ หลังเธอมือแรงก็เอาอีกจังน้อย หลังเทือว่ามันหลักมี จังสี่ก็ดี เทวดาฟ้าดินท่านเห็นมนุษย์ไม่เห็น เทพเจ้าเหล่าเทวามองด้วยหางตาอันเยาะเย้ย ส่วนอุปนิสรณานั้นประเสริฐแท้บวชมาเพื่อศึกษาสลัดตนออกจากโทษจากทุกข์ในวัฏสงสาร พระพุทธเจ้าท่านเป็นห่วงในเรื่องเหล่านี้ เพราะนั้นเมื่อมีงานใหญ่ๆมีผู้คนมารวมกันมากๆจำเป็นต้องมีระบบระเบียบให้มันงดงามสม่ำเสมอกันข้อวัดปฏิบัติที่กระทำอย่างอื่นมาก่อนก็ลดลงมา หาหมู่คณะถ้ามันหย่อนยานเกินไปก็พยายามขันน็อตมัน ให้มันพอดีกับเพื่อน จึงเกิดความเป็นอยู่ร่วมกันอย่างเอกภาพนำกันไปสู่ความเจริญ ท่านเรียกมันว่าสารานิยธรรม ธรรมอันเปรียบเสมือนลิ่มตอกสลักให้รวมกันเป็นปึกแผ่นแก่นสารเหมือนธนาคารกรุงศรีอยุธยา สารานิยธรรมมาจากว่าสาระอานิยะ มีอะไรมันมีอยู่หกอย่าง หนึ่งเข้าไปตั้งเมตตาประกอบไปด้วยกายกรรม ไม่ว่าจะทำอะไรตั้งจิตตั้งใจไว้ให้มันเป็นเมตตากระทำต่อกัน สองเข้าไปตั้งจิตเมตตาประกอบไปด้วยวจีกรรมหรือว่า ประกอบวจีกรรมประกอบไปด้วยเมตตา จะพูดจะอะไรต่อกันก็ระลึกถึงคุณถึงค่าถึงประโยชน์โตที่พ้นความรักอันจะเกิดมีขึ้นไม่ทำลายเป็นไปเพื่อการสร้างสรรค์ เห็นไหมท่าน อาจารย์มหาประสิทธิ์ท่านพูดทั้งวันก็อุ่นใจท่านท่านมีเมตตาอยู่ในวาจานั้น เอิ้นไม่ใหญ่มาเอาผ้าขาวเด้อผู้ใดสิท่านมานี้ว่าท่านผู้ใดบ่มีมาเอาพนคอพ่อมาหั่นเนี่ย มีแนวใหม่ขึ้นมาแปลกๆบุญจอกหลอกบุญแจกแหลกเกิดขึ้นหั่นเนี่ย มื้อนี้สิบุญแนวใดผู้เนี่ยเราสิพาว่า อันที่สาม ประกอบมโนกรรม ประกอบไปด้วยเมตตาความคิด จริยธรรมทางจิตคิดไปเพื่อสร้างสรรค์คิดไปประกอบไปด้วยความรักงอมองในแง่ดีๆ มองในแง่ดีๆที่จะมีประโยชน์ นี่อันที่สาม สมมุติว่ามองผู้ใดผู้หนึ่ง เห็นว่าไม่ดีท่านผู้นี้ก็ทำไม่เหมือนชาวบ้านเขากิริยาอาการ ก็จงคิดหาความดีทางวาจา โอ้เล่าเป็นกระโดกกาเด็ก บัดเล่าว่าผัดมวน มันมีแนวดีอยู่อยู่ในเล่านั่น ถ้าแกพูดไม่ดีอีกวาจาก็ไม่ดีกิริยาอาการทางกายก็หยาบคายไม่ละเอียด ย่ามยางกับปานลดสิบหล่อเสียงเกิบดังเตะเตะ